สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ ช่องมิ่งขวัญชาแนลจะนำพาคุณพบกับเคล็ดลับในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางโลกหรือทางธรรมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องของโหงวเฮ้งหรือเรื่องของฮวงจุ้ยนั้น ก็เป็นลักษณะการที่เราเอาพลังของธรรมชาติ เพื่อมาปรับใช้เพิ่มพลังของชีวิตนะคะ ฮวงจุ้ยก็เป็นการเอาพลังธรรมชาติ เพื่อมาเพิ่มพลังชีวิตในบ้านที่อยู่อาศัย ส่วนการที่เราเรียนรู้เรื่องโหงวเฮ้งก็คือการเอาพลังของธรรมชาติ เพื่อมาเพิ่มตัวเราที่ใบหน้า ซึ่งเป็นการเสริมพลังของเราในใบหน้านั่นเอง ส่วนฮวงจุ้ยนั้นคือเรื่องของที่อยู่อาศัยจะต้องสะอาดสว่างสงบจึงจะเป็นฮวงจุ้ยที่ดี และสำหรับโหงวเฮ้งหรือใบหน้าของเรานั้น เราก็ต้องมีใบหน้าที่มีรอยยิ้ม หน้าใสใบหน้าสดใส มีความสะสะอาดและใบหน้าสว่างไสว นี่ก็เป็นลักษณะโหงวเฮ้งที่ดีอีกส่วนหนึ่งนะคะคำว่าโหงนั้นแปลว่าห้าและคำว่าเฮงนั้นแปลว่าดีค่ะ ดังนั้นโหงวเฮ้งรวมความจึงเรียกว่าลักษณะที่ดีห้าประการ ซึ่งในวันนี้ที่เราจะได้นำมาเสนอก็คือโหงวเฮ้งบนใบหน้านั่นเองค่ะ ถ้าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือท่านใดที่อยากจะปรับเปลี่ยนชีวิตอยากจะพัฒนาชีวิต เรื่องโหงวเฮ้งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรที่จะนำมาพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของชะตาชีวิตการดำเนินชีวิตของเราเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลย โหงวเฮ้งนั้นเป็นการรวบรวมสถิติ เป็นวิธีที่ทำให้เรารู้จักคน รู้จักตัวเอง เป็นคล้ายๆกับแผนที่ชีวิต คล้ายๆกับการที่เราดูลายมือ ลายมือเราก็อาจจะเปลี่ยนได้ไปตามวิธีการดำเนินชีวิต โหงวเฮ้งบนใบหน้าปรับเปลี่ยนยาก แต่ทุกวันนี้มีการศัลยกรรม ซึ่งสามารถที่จะปรับเปลี่ยนโหงวเฮ้งบนใบหน้าได้ เราสามารถที่จะทำให้ใบหน้าของเรานั้นดีขึ้น หรือบางทีแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเราปรับเปลี่ยนไม่ถูกวิธี ก็สามารถที่จะทำให้ชะตาชีวิตของเรานั้นแย่ลงได้ การที่ไปทำศัลยกรรม บางคนทำมาแล้วดีขึ้น บางคนทำมาแล้วชีวิตแย่ลง บางคนถึงขนาดครอบครัวแตกแยก สามีไปนอกใจก็เพราะการที่ไปทำศัลยกรรมก็มี อันนี้มีผลเลยนะคะ ดังนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องมาเรียนรู้เปิดใจให้กว้าง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อที่มาตั้งแต่โบราณ โบราณได้ทำสถิติรวบรวมมาและเห็นว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นจริง เป็นอย่างนี้จริง มันมีผลต่อชีวิตจริง ฟังไว้ไม่เสียหลายนะคะ แม้แต่การเรียนรู้ ถ้าหากเราว่าเราเรียนรู้แล้วเราสามารถที่จะนำศาสตร์วิชานี้ไปมองคนให้ออกได้ เราสามารถที่จะดูโหงวเฮ้งคนที่เราจะคบค้าสมาคมด้วยได้ เราจะได้ คัดสรร คนที่เราจะคบหาได้ด้วย และสามารถที่จะระมัดระวังตัวจากคนที่มีลักษณะที่ไม่ดีได้ด้วย แม้แต่ตัวเราเอง ถ้าเรารู้จุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง เราก็สามารถที่จะนำไปในการไปใช้ในการพัฒนาชีวิตของเราได้ด้วย นี่คือส่วนที่ดี เพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้าง ถ้าท่านใดที่อยากที่จะเรียนรู้ ก็ต้องเปิดใจให้กว้าง ท่านใดที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองก็ต้องเปิดใจให้กว้าง เพราะนี่คือพลังอย่างหนึ่งนะคะ เป็นพลังธรรมชาติ ซึ่ง เราสามารถที่จะนำมาประกอบในการที่จะพัฒนาชีวิตได้ เปิดใจให้กว้างแล้วเราจะได้รับรู้แล้วเราจะได้พัฒนาไปอย่าง ระมัดระวังไม่ประมาทได้นั่นเอง ลักษณะที่ดีห้าประการบนใบหน้า ได้แก่ลักษณะที่ดีของหน้าผาก จมูก และเนินแก้มทั้งสองเนิน และก็เนินเนื้อคาง ห้าประการนี้ เรามาเรียนรู้กันค่ะว่า ลักษณะที่ดีคือลักษณะแบบไหน เริ่มจากหน้าผากนะคะ ลักษณะที่ดีของหน้าผากในศาสตร์ของโหงวเฮ้ง ซึ่งจะนำพาความโชคดี ความสำเร็จ และความมั่นคงในชีวิต มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ลักษณะหน้าผาก ที่กว้างเรียบ และมีความสมดุลกับใบหน้า ส่งแสดงถึงความมีพลัง หน้าผากแบบนี้เป็นหน้าผากที่บ่งบอกพลังที่ดี นั่นหมายถึง คนที่มีความฉลาด ความ ที่มีวิสัยทัศน์ที่ดี มีไหวพริบ มีสติปัญญา ซึ่งจะบ่งบอกถึง การดำเนินชีวิตของเจ้าของหน้าผาก เป็นการดำเนินชีวิตที่มีความสุข และสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ และมีความมั่นคงในชีวิต ข้อสอง หน้าผากที่สูง นั่นหมายถึง ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน ความฉลาดเฉลียว เป็นนักวางแผนที่ดี มีการวางแผนการดำเนินชีวิตอย่างเป็นขั้นตอนและมีเป้าหมายในชีวิต คนที่มีลักษณะหน้าผากแบบนี้ มักจะเป็นที่นับหน้าถือตาในวงสังคม เป็นที่ยอมรับและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อสังคม ข้อสาม ลักษณะหน้าผากที่เรียบเนียนและเป็นมันเงา จะบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีของเจ้าของหน้าผาก และจะเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้น มีความเป็นผู้ที่มีโชคลาภ มักจะมีลาภลอย มักจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ข้อสี่ หน้าผากนี้ต้องเป็นหน้าผากที่ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยแผลเป็น ลักษณะหน้าผากอย่างนี้บ่งบอกถึงว่าเจ้าของหน้าผากนั้น มักจะทำกิจการหรือทำงานสิ่งใดก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แม้จะมีอุปสรรคก็จะเป็นอุปสรรคที่ไม่มาก เพราะถ้ามีริ้วรอย นั่นจะบ่งบอกถึงการที่ชีวิตจะต้องเจออุปสรรคมากมาย ข้อห้า ลักษณะของหน้าผากและความกว้างของหน้าผาก ต้องมีความสมดุลของใบหน้า ทำให้หน้าผากนั้นดูไม่โตไม่ใหญ่ไม่กว้างจนเกินไป ดูแล้วจะพอเหมาะพอเจาะและสมดุล ส่งเสริมให้ชีวิตนั้นมีความสมดุลในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก ข้อสอง ลักษณะโหงวเฮ้งที่ดีของจมูก จมูกที่ดีต้องมีปีกจมูก ลักษณะจมูกเหมือนสิงโตนั้นจะบ่งบอกถึงอำนาจบารมีการเก็บเงินอยู่ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าจมูกหัวกระเทียม จะถือว่าเป็นโหงวเฮ้งที่ดี แต่ถ้าเป็นจมูกที่ลักษณะจมูกแหงนขึ้น คล้ายกับจมูกหมูแบบนั้น จะถือว่าเป็นจมูกที่ไม่ส่งเสริมด้านโหงวเฮ้ง ลักษณะของจมูกที่ดีมีดังนี้ ข้อหนึ่ง ลักษณะจมูกจะต้องตรง มีสันที่ชัดเจน จะบ่งบอกถึงความมั่นคง ความหนักแน่น และเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และยังบ่งบอกถึงการที่เป็นคนที่มีความสามารถในการบริหารจัดการเรื่องการเงิน และการวางแผนชีวิตได้อย่างดีด้วย ข้อสอง ดั้งจมูก จะต้องเป็นดั้งจมูกที่สูง นั่นแสดงถึงความมั่งคั่งในชีวิต ความเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการที่จะนำพาตัวเองไปสู่การประสบความสำเร็จในชีวิต ยิ่งโดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงิน ข้อสาม ปลายจมูกจะต้องใหญ่และเต็ม ปีกจมูกที่ใหญ่และเต็ม จะบ่งบอกถึงความสามารถในการเก็บรักษาเงินทอง บริหารเงินทอง และการสามารถที่จะสร้างฐานะให้มั่นคงได้ในระยะยาว ประสบความร่ำรวยได้ ข้อสี่ ส่วนของปลายจมูกจะต้องกลมและอิ่ม ซึ่งนั่นบ่งบอกว่า เจ้าของจมูกแบบนี้จะมีโชคลาภเรื่องการเงิน และประสบความสำเร็จมีโชคลาภในด้านการลงทุนการทำธุรกิจ นำพาตัวเองให้มีความมั่นคงในระยะยาวได้ และมักจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาของการทำธุรกิจหรือการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ข้อห้า ฐานจมูกจะต้องกว้างและมั่นคงแข็งแรง นั่นบ่งบอกถึงการที่มีความแข็งแรงทางกายภาพ และมีลักษณะความเป็นผู้นำสูง มักจะได้รับการยอมรับจากผู้คนโดยทั่วไป และจะเป็นผู้ที่มีความเด็ดขาด มีความเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ สามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ข้อสาม ลักษณะโหนกแก้มที่ดีทั้งสองด้านซ้ายขวา เนินแก้มหรือโหนกแก้มนั้น บ่งบอกว่ามีคนรัก คนนิยมชมชอบมากแค่ไหน มีคนรัก มีคนอุปถัมภ์ มีคนคอยช่วยเหลือแค่ไหน ลักษณะที่ดีก็คือ ข้อหนึ่ง โหนกแก้มจะเต็มอิ่ม เนื้อจะต้องแน่น นั่นหมายถึง บ่งบอกความมั่นคงทางกายภาพ และทางการเงิน เป็นสัญญาณของความแข็งแรงของร่างกาย ความสุขภาพดี และยังบ่งบอกถึง อำนาจวาสนา บารมี สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตได้เป็นอย่างดี ข้อสอง โหนกแก้มต้องยกสูงขึ้น โหนกแก้มที่สูงขึ้น แสดงถึงความที่เป็นผู้ที่มีความมั่นใจในตัวเอง และจะบ่งบอกว่าคนผู้นี้มีลักษณะที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้เป็นอย่างดี และผู้นี้มักจะมีอิทธิพลในสังคม และที่สำคัญยังเป็นผู้ที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีด้วย ข้อสาม ลักษณะผิวแก้มที่เรียบเนียนมีเงา บ่งบอกว่าผู้นี้จะมีชีวิตชีวาเป็นผู้ที่มีความสุขมีความโชคดี และลักษณะผิวหน้าที่สดใสสว่างเรียบเนียนเป็นเงาอย่างนี้ จะเป็นผิวหน้าผู้ที่มีวาสนาในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ข้อสี่ โหนกแก้มมีความสมดุลกับใบหน้า เมื่อมองไปแล้วจะพอเหมาะพอเจาะกับใบหน้า บ่งบอกถึงว่าชีวิตที่สมดุล เป็นชีวิตที่ได้รับการยอมรับ ได้รับความเคารพนับถือจากคนรอบข้าง และเป็นชีวิตที่มีความ balance ในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางโลกทางธรรม หรือโชคชะตาชีวิต ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินหรือสุขภาพ ข้อห้า โหนกแก้มต้องไม่หย่อน โหนกแก้มดูแล้วต้องมีความแน่นแข็งแรง บ่งบอกว่าเจ้าของนั้นเป็นผู้ที่มีพลังชีวิต มีความมั่นคงในจิตใจ เป็นผู้ที่จิตใจเข้มแข็ง และสามารถที่จะจัดการกับชีวิตได้ดี และมีความราบรื่นในการดำเนินชีวิต สามารถก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคได้อย่างไม่ย่อท้อ ข้อสี่ เนินเนื้อคาง จะต้องมีลูกคาง ต้องมีเนื้อคาง ลักษณะที่ดีของเนินเนื้อคางคือ ข้อหนึ่ง มีลักษณะกลม เต็มอิ่ม บ่งบอกถึงความมั่งคั่ง มั่นคงของเจ้าของคาง และเป็นผู้ที่จะโชคดีในบั้นปลายของชีวิต คนที่มีเนื้อคางกลมเต็มอิ่ม คนแบบนี้มักจะประสบความสำเร็จในด้านการเงิน และมีครอบครัวที่อบอุ่น มีความสมบูรณ์ในครอบครัว ข้อสอง ลักษณะคางนั้นต้องสมดุลกับใบหน้า มองไปแล้วมีความพอเหมาะพอเจาะ บ่งบอกถึงชีวิตที่สมดุล มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสังคมและสิ่งแวดล้อม ชีวิตมีความราบรื่น มีความมั่นคง มีความสุข ข้อสาม ลักษณะของคางต้องไม่แหลมหรือแคบจนเกินไป คนที่มีลักษณะคางที่ได้รูป ไม่แหลมไม่แคบจนเกินไป จะเป็นผู้ที่มีวิจารณญาณดี เป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมความคิดและจิตใจของตัวเองได้เป็นอย่างดี ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ มีความมั่นคง มีความชัดเจนในความคิด และการตัดสินใจ ข้อสี่ คางต้องเป็นลักษณะมีสองชั้นเล็กน้อย คือมีเนื้อใต้คาง นั่นบ่งบอกถึงว่า ผู้นั้นมีความมั่นคงทางการเงิน มีสุขภาพที่ดี และมีบั้นปลายชีวิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สมบัติ การเงิน สุขภาพ และความสัมพันธ์ ความสุขในครอบครัว ข้อห้า คางต้องมีเนื้อคางที่กระชับ ไม่หย่อนคล้อย ซึ่งจะบอกถึงความมั่นคงทางอารมณ์ และเป็นคนที่มีจิตใจที่แข็งแรง เป็นผู้ที่มีพลังจิตสูงด้วย นี่คือลักษณะโงเห้งที่เป็นโงเห้งที่รับโชครับทรัพย์ เป็นโงเห้งที่ดี ตามตำราจีนบอกเรื่องโงเห้งไว้ว่า โงเห้งคือความ balance และผู้หญิงนั้น จมูกบ่งบอกถึงสามี ดังนั้นการไปทำจมูก ถ้าทำไม่ถูกหลักโงเห้ง ชีวิตก็มีสิทธิ์ที่จะพลิกผันได้ ซึ่งถ้าโงเห้งดีก็จะช่วยในการดำเนินชีวิตได้มาก ไม่ต้องพยายามมากก็มีสิทธิ์จะมีความสุขความสำเร็จ แต่ถ้าโงเห้งมีส่วนที่ไม่ดี ก็ต้องพยายามให้มากขึ้น นี่คือหลักการที่เราควรเข้าใจในโงเห้งและการดำเนินชีวิต ทุกชีวิตย่อมมีเป้าหมาย และต้องการความสุขความสำเร็จด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้น เมื่อเรามาศึกษาพลังโงเห้งแล้ว ไม่ใช่ว่าเมื่อรู้ว่าโงเห้งมีส่วนไม่ดีแล้วเกิดท้อแท้ แล้วละความพยายามไปเลย ไม่ใช่ แต่ในความเป็นจริง เราจะต้องมีความพยายามเพิ่มขึ้น แม้ว่าบางส่วนในโงเห้งของเราไม่ดี แต่บางส่วนในร่างกายของเราก็ดี มันก็คละคละกันไป คนส่วนมากจะมีทั้งส่วนที่ดีและไม่ดี ชีวิตย่อมมีทั้งรุ่งและร่วงอยู่ในชะตาของคนหนึ่งคน การดูโงเห้งจึงเป็นเพียงการรู้จักตัวเอง รู้จักจุดเด่น รู้จักจุดด้อยของตัวเอง เพื่อจะได้นำไปพิจารณาระมัดระวังในการดำเนินชีวิต และรู้จักจังหวะชีวิตว่าช่วงใดจะต้องเร่งรุก เร่งสร้าง เร่งทำ และช่วงใดจะต้องถอยบ้าง ช่วงใดจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวระมัดระวังตัวเอง ดังนั้นสรุปก็คือ การใช้ชีวิตของเรานั้น ต้องพยายามสู้กันต่อไป อดทนต่อไป ให้ตั้งสติ ไม่ประมาท และไม่ท้อแท้ท้อถอย ให้ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ พอใจในสิ่งที่มีที่ได้ สุขในทุกๆวัน ภูมิใจในความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของตัวเอง รู้จักให้กำลังใจตัวเองในทุกๆเรื่องราว มองชีวิตอย่างเข้าใจ และสุขให้เป็นแม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่สำคัญคือ การทำบุญ การประพฤติดี ในหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา ย่อมจะช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าท่านผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านนะคะ จะนำความรู้เรื่องการดูโหงวเฮ้งไปดูลักษณะของตัวเอง แล้วนำไปปรับใช้สิ่งไหนที่ควรที่จะนำไปใช้สิ่งไหนที่ควรที่จะระมัดระวัง เราจะได้มีวิถีชีวิตที่ราบรื่นมากขึ้นนะคะ ทุกสิ่งที่เป็นความรู้ ถ้าเราเปิดใจรับ แล้วนำมันไปปรับใช้ มันก็มีประโยชน์ทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ ใครยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามช่องมิ่งขวัญ ชาแนล ให้แอดได้มีกำลังใจในการที่จะได้นำคลิปดีๆมานำเสนอด้วยนะคะ ขอให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนจงประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้านไปด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ